วันนี้ก็ ลงมาเก็บ ฝักด้วง ด้วงเข้าฝัก ที่หลายวันผ่านมาแล้ว นี่ก็ มี อยู่หลายอัน ฝักเล็กฝักใหญ่ แม้กระทั่ง กาบมะพร้าวแค่นี้เนี่ยก็ยังมีฝักนี่ฝักหนึ่ง ฝักด้วง อันนี้ก็อยู่ประมาณที่เกือบ100ตัว ที่เอาลงฝักไว้ วันนี้ก็จะมาเก็บ เพื่อที่จะรอ เอาพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ออกมา อันนี้ก็กาบมะพร้าวกาบนี้ก็มีอยู่ สองหรือสามมันอยู่ข้างใน มันจะ หมุนตัวอยู่ข้างใน นี่ก็มีอยู่ฝักหนึ่ง แต่ต้องดูข้างในอีก บางที กาบมะพร้าวที่มันแข็ง มันจะเข้าฝักลำบาก ก็ต้องไปทุบไปอะไรให้มัน ยืดหยุ่นได้ อันนี้ก็เข้าฝักอยู่นี้ ก็ต้องดู มันแก่หรือยัง ถ้ามันแก่ก็เก็บได้ อันนี้ก็เข้าไปอยู่ข้างใน กินอยู่ข้างใน เข้าไปแล้วนี่อยู่ข้างในนี่ที่เห็นอยู่ข้างใน แข็งเป๊กอยู่ข้างใน เราก็ต้องแกะออก ค่อยๆแกะออก อันนี้ก็ยังเป็นหัวอยู่เลย นี่ยังเห็นหัวอยู่ กำลังเพิ่งเข้า กำลังเพิ่งเข้า กำลังเห็นหัวอยู่